สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unique Car Autos วันนี้เรามีข้อมูลด่วนที่ทั้งโลกต้องตะลึง ขีปนาวุธ BT-5 รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ของประเทศไทย ไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันประเทศธรรมดาแต่นี่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่ทำให้ไทยขึ้นแท่นประเทศมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีอาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกเลยครับทั้งราคาและสมรรถนะทำให้ทั่วโลกต้องจับตามอง และวันนี้คุณจะได้รู้ทุกอย่าง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Unique Car Autos ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเทคโนโลยีสุดล้ำไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ นวัตกรรม หรือแม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์สุดลับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธที่กำลังเป็นที่ฮือฮาที่สุดในปี 2026 นั่นคือขีปนาวุธ BT-5 ของไทย คำถามแรกที่หลายคนสงสัยทำไม BT-5 ถึงกลายเป็นข่าวใหญ่ คำตอบสั้นๆเลยคือมันผสมผสาน3สิ่งเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ความเร็วความแม่นยำ และราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับมาตรฐานโลก BT-5 ไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นการแสดงศักยภาพใหม่ของไทย ในด้านการป้องกันประเทศตัวขีปนาวุธถูกออกแบบ ให้มีรูปร่างเพรียวลุ่มใช้ระบบขับดันแบบผสมผสานทั้งเชื้อเพลิงแข็งและเชื้อเพลิงเหลวทำให้สามารถยิงได้รวดเร็ว และปรับเปลี่ยนรูปแบบภารกิจได้หลากหลาย ในด้านระยะยิงนั้นรายงานเบื้องต้นเปิดเผยว่า BT-5 สามารถพุ่งไปได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับเดียวกับมหาอำนาจทางทหารหลายประเทศเลยทีเดียว นี่คือจุดที่ทำให้เพื่อนบ้านในภูมิภาคต้องหันกลับมามองไทยอย่างจริงจัง แต่สิ่งที่ทำให้ BT-5 โดดเด่นที่สุดคือความแม่นยำด้วยระบบ GPS และดาวเทียมนำวิถีที่ทันสมัยทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 10 เมตร หรือพูดง่ายๆ คือยิงไปตรงไหนโดนตรงนั้นแบบแทบไม่พลาดเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่ทำให้ BT-5 เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงมากทั้งเชิงรุกและเชิงรับ แล้วเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือราคาใช่ครับ ขีปนาวุธแบบนี้ในตลาดโลกราคามักจะสูงลิบเป็นพันล้านบาทต่อหน่วยแต่ BT-5 กลับมีต้นทุนเพียงประมาณ 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 160 ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกเท่านั้น ถือว่าถูกกว่าคู่แข่งระดับโลกเกือบครึ่งหนึ่ง ทำให้มันเป็นขีปนาวุธที่คุ้มค่าทั้งด้านประสิทธิภาพและงบประมาณ BT-5 ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติการปรับแต่งที่ยืดหยุ่น สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาเจาะบังเกอร์หรือแม้แต่หัวรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายความว่า BT-5 ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่เพื่อโจมตีเป้าหมายเดียว แต่สามารถปรับใช้ตามยุทธวิธีได้หลากหลาย อีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบยิงแบบเคลื่อนที่แทนที่จะมีแต่ฐานยิงประจำที่ไทย ได้พัฒนาแท่นยิง BT-5 แบบเคลื่อนย้ายได้ทำให้สามารถเคลื่อนพลไปตามภูมิประเทศ และยิงได้จากหลายตำแหน่ง สิ่งนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามคาดเดาได้ยาก และเพิ่มความอยู่รอดในการสู้รบจริง หลายคนอาจกังวลว่าการมีขีปนาวุธ BT-5 จะทำให้ภูมิภาคเกิดการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ หรือไม่คำตอบคือเป็นไปได้ครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็คือข้อความชัดเจนที่ไทยส่งออกไปว่า เราพร้อมปกป้องตนเอง และเราจะไม่ยอมเป็นฝ่ายอ่อนแอ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ BT-5 อาจไม่ได้หยุดแค่ใช้ในประเทศมีความเป็นไปได้สูงที่ไทย จะกลายเป็นผู้ส่งออกขีปนาวุธ ในอนาคต เพราะราคาและสมรรถนะที่คุ้มค่ามากอาจทำให้หลายประเทศเล็กๆ ในเอเชียเลือกซื้อไปใช้งาน ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ BT-5 ยังสะท้อนถึงความร่วมมือของไทย กับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีระดับโลกมีข่าวลือว่าไทยได้รับความช่วยเหลือจากทีมวิศวกรโรและพันธมิตรในเอเชียบางประเทศ สิ่งนี้ยิ่งทำให้ BT-5 แข็งแกร่ง และเป็นคู่แข่งที่น่าจับตา คาดการณ์กันว่า BT-5 จะเข้าสู่การผลิตจำนวนมากช่วงปลายปี 2026 และพร้อมประจำการเต็มรูปแบบในปี 2027 หากมีการส่งออกจริงๆ ราคาต่อหน่วยอาจถูกลงไปอีกนั่นจะทำให้ BT-5 กลายเป็นขีปนาวุธที่ถูกและดีที่สุดในตลาดโลกก็ว่าได้ ดังนั้นขีปนาวุธ BT-5 จึงไม่ใช่เพียงแค่การสร้างอาวุธแต่เป็นการประกาศจุดยืนของประเทศไทย ในเวทีโลกแสดงถึงความพร้อมความสามารถและความกล้าที่จะก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะคิดว่า BT-5 จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมการเมืองการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Unique Car Autos เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้นะครับ